สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวจิ้น สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก่อนสิกลับบ้าน บ่าวจิ้นก็สิมาสวดมนต์นะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยเชนะสตสานิ พุทธชาลิปริเขเตลักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสานิ ธรรมชาลิปริเขเตลักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสานิ ปัจเจกพุทธชาลิปริเขเตลักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสานิ สังฆชลิสังฆชาลิปริเขเตลักขันตุสุรักขันตุ นะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิล ทาทรงสมุทรยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินะกาโรกุกุสันโทสิโรมัชเชโมโกนะขมโนนานาจิตเต พุทธกาโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเตทากาโลสีสักกยามุนิโคตโมยะกันเนยกาโรเลียเมตตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานะมามิหัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสัจจิจกัมมังอสัจจิจกัมมังขวันตุเมอโหสิกัมมังภวันตุเม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าล่วงเกินแก่ผู้ใดโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี จงยกโทษเป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า แม้แต่ใครทำแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าอโหสิกรรมให้ ยกถวายเป็นอภัยทานจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าจะได้ไม่มีเวรต่อกรรมตลอดไปสาธุ มื้อนี้บ่าวจิ้นกะสิกลับบ้านแล้วนะครับกำลังสิเดินทางนะครับ
ตอนนี้บ่าวจิ้น มาฮอดบขสแล้วนะครับหมอชิตนะครับ ถ้าขึ้นรถอยู่นะครับ รถจะออก สองทุ่มครึ่งนะครับ รถที่บ่าวจิ้น นั่งนะครับก็จะเป็นสายของ กรุงเทพธาตุพนมนะครับ ซึ่งมันจะแล่นผ่าน จังหวัดยโสธรนะครับแล้วก็จะผ่านไปทางอำเภอเลิงนกทานะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดอยู่ จังหวัดธาตุพนมนะครับ จังใดก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องนะครับหรือว่าคนที่เขามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้ บ่าวจิ้น ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่ง ให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ